ข้อสิบแปดเนาะเขาบอกว่า ฟาร์มแมวแห่งหนึ่งมีแมวสามสายพันธุ์ ได้แก่เก้าแต้ม วิเชียรมาศและขาวมณี รวมกันทั้งหมดสิบสองตัว โดยอัตราส่วนของจำนวนแมวพันเก้าแต้มต่อวิเชียรมาศต่อขาวมณีเป็นสามต่อสองต่อหนึ่ง ถ้าสุ่มเลือกแมวจากฟาร์มนี้มาสามตัวแล้วความน่าจะเป็นที่จะสุ่มได้แมวพันเก้าแต้มอย่างน้อยหนึ่งตัว เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูช็อตแรกก่อน ช็อตแรกเนี่ยเขาให้เป็นอัตราส่วนมาของแมวสามประเภทนี้ อัตราส่วนก็คืออัตราส่วนก็คือเศษส่วนเหมือนเศษส่วนน่ะ ก็คือ มันไม่ใช่จำนวนจริงๆ มันเป็นแค่การเทียบเฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมาปรับสามต่อสองต่อหนึ่งของเราอะให้อยู่ภายใต้สิบสองให้ได้นะคะ ก็หมายความว่าสามต่อสองต่อหนึ่งเนี่ยมันคิดจากทั้งหมดกี่ส่วนลูก ก็คือสามบวกสองบวกหนึ่งเท่ากับหกส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะเรามีอยู่ทั้งหมดสิบสองตัวใช่ป่ะ ก็แสดงว่าจะได้ส่วนละเท่าไหร่
ครับ
อันนี้คิดแบบแบบชาวบ้านแม่ค้าเลยนะ ก็คือจะได้ส่วนละก็คือเอาสิบสองตั้งแล้วก็หารได้หก ก็คือส่วนละสองตัว
ครับ
แค่นี้ แต่พอดีตอนแรกเนี่ยมันมีเก้าแต้มใช่ป่ะ เก้าแต้ม แล้วก็วิเชียรมาศใช่ป่ะ แล้วก็ขาวมณี อ่ะ เป็นอัตราส่วนแบบนี้ แสดงว่าอันนี้มันเป็นส่วนเทียบถูกไหม เราก็ต้องเอาแต่ละอันมาคูณสอง เพื่อให้มันได้สิบสองตัวไง เราก็เลยได้ว่าไอ้เก้าแต้มเนี่ยมีหกตัว ไอ้วิเนี่ยมีสี่ตัว แล้วก็ไอ้ขาวเนี่ยมีสองตัว นี่ไงสิบสองตัวแล้ว โอเคไหม
อืมโอเคครับ
ค่ะ
อืม นะคะ อ่ะ ไปต่อเองค่ะ ดูดีๆนะคะ โจทย์ตรงนี้ความน่าจะเป็น อ่ะ ว่ายังไง ลองดูค่ะ แป๊บหนึ่ง ตรงนี้หลังจากที่เรารู้แล้วว่า เอ้ย มันมีแมว เอ่อ เก้าอะไร เก้าแต้มใช่ป่ะ หกตัวนี้เป็นจำนวนตัวเนาะ เป็นจำนวนตัวนะคะ มีพันเก้าแต้มอยู่หกตัว มีพันวิเชียรมาศอยู่สี่ตัวและขาวมณีอยู่สองตัวนะคะ เขาถาม เขาบอกว่าถ้าสุ่มเลือกแมวจากฟาร์มแห่งนี้มาสามตัว ความน่าจะเป็นที่สุ่มได้แมวพันเก้าแต้มอย่างน้อยหนึ่งตัวเป็นเท่าใด อ่ะ ถ้าขึ้นว่าความน่าจะเป็นเมื่อไหร่นั่นแสดงว่าเราต้องเอากฎมันมาใช้ก่อนนะคะ กฎมันคืออะไร พี อี เท่ากับอะไร เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ถูกป่ะ อ่ะแตกส่วนกันค่ะ
ค่ะ
ปกติเราหา เอ็น เอส ก่อนอยู่แล้ว เอ็น เอส มันง่ายกว่า ถูกไหม เอ็น เอส มันคือทั้งหมด ก็คือเขาขอกี่ตัว สามตัว ถูกไหม จากทั้งหมดกี่ตัว สิบสองตัว มันก็เลยกลายเป็น
ถูกต้อง
สิบสอง เลือกอะไร สิบสอง เลือกสาม
เลือก
เออ สิบสอง เลือกสาม มันก็คืออะไร สิบสอง แฝกส่วนด้วย สี่ แฝก คูณกับอะไร สาม fac ป่ะ
อ้าวนี่มัน
สิบสองเลือกสามได้อะไรนะ
มันไม่ใช่
พี่เอ๋เขียนผิดป่ะ
เก้า
อ่ะ ได้อะไร
สิบสองแฟกส่วนเก้าแฟก
สิบสอง fac ส่วนเก้า fac แล้วก็สาม
แล้วก็ คูณ แฟก
fac ป่ะ
สามแฟก อ่ะ
บวกกันต้องได้สิบสองเนอะเก้าบวกสามเป็นสิบสองอ่ะ คิดเลข ซึ่งตรงนี้เราก็ factorial ธรรมดานะคะ สิบสองคูณสิบเอ็ดคูณสิบใช่ป่ะ ตรงนี้เป็นเก้า fac ใช่ไหม ก็คูณเก้า fac ส่วนด้วยเก้า fac คูณกับสาม fac เก้า fac กับเก้า fac ตัดกัน ตรงนี้สาม fac มันคือสามคูณสองพี่เอ๋ปรับสามคูณสองเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ตัดเลขต่อได้เนาะ ก็แล้วแต่หนูนะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองเนาะ แล้วก็อีกสักตัวก็สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ก็ได้ ตรงนี้มันจะได้ลงศูนย์พอดี มันก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบแบบ
ร้อย
อ่า สองร้อยยี่สิบแบบ อันนี้ก็คือ เอ็น เอส แต่ เอ็น อี เนี่ยเขาบอกว่าสุ่มเก้าแต้มมาอย่างน้อยหนึ่งตัว มันขึ้นอยู่กับหนูตีความและ เอ็น อี จำนวนที่สุ่มเก้าแต้ม มาอย่างน้อยหนึ่งตัว สุด มันจะทำได้สองแบบนะคะ แบบแรกก็คือ ให้เราเนี่ยคิดเป็นอย่างน้อยหนึ่งก็คือหาที่ทำไมเป็นเก้าแต้มกี่ตัวหนึ่งตัวใช่ป่ะ บวกเก้าแต้มสองตัว ทันพี่เอ๋เนาะ
อืม
แล้วก็บวกเก้าแต้มสามตัว
อ่า
หาแบบมันมา ซึ่งเราจะเห็นว่าอันเนี้ยมันจะต้องทำสามครั้ง และปกติอะค่ะ เวลาที่เราโจทย์เจอโจทย์คำว่าอย่างน้อยหนึ่งตัว อย่างน้อยหนึ่งเนี่ย เขาไม่ทำกันหรอกค่ะวิธีทางฝั่งซ้ายอะแต่เขาจะทำวิธีทางฝั่งขวานะคะ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่ง อันนี้เป็นวิธีที่สอง วิธีที่สองก็คืออะไร ก็คือเอาทั้งหมดลบอะไร ลบไม่เอาเก้าแต้ม ทันปะ
ทัน
เออ นะคะเขาจะทำทั้งหมดลบไม่เอาเก้าแต้ม
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดของเราเรารู้อยู่แล้วมันก็คือสองร้อยยี่สิบไง ทั้งหมดของเราเนี่ยมันก็คือจะเท่ากับ เอ็น เอส ด้วย ถูกไหม ทีเนี้ยไม่เอาเก้าแต้ม ก็ง่ายๆค่ะ มันมีเหลือกี่ตัวล่ะ ตัดเก้าแต้มออก โอ้พี่เขียนเลขเก้าเลยเว้ย <laughs> ต้องเป็นคำว่าเก้า กลายเป็นแต้มไพ่ไปเลย <laughs>
อือฮึ
ไม่เอา เก้าแต้ม อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็จะได้ว่ามันเท่ากับอะไร มันเหลือกี่ตัวล่ะ เก้าแต้มมันมีกี่ตัว หกตัวใช่ปะ
ใช่
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ก็เหลือกี่ตัวล่ะ หกตัวทั้งหมดถูกไหม เลือกกี่ตัว โจทย์ขอสามตัวถูกปะ ก็หกเลือกสาม คิดเลขให้หน่อยเร็ว ตรงนี้คิดมาแล้วได้ยี่สิบเนาะ คิดกันเองนะคะ เออ ยี่สิบพี่เอ๋ จบค่ะ พี อี ก็เลยกลายเป็นอะไร
สิบส่วนสิบเอ็ด
สิบ
เออ ยี่สิบส่วนอะไร
อ๋อยี่สิบส่วนสอง
สอง
อ๋อเดี๋ยวนะเขาบอกไม่เอาเก้าแต้มใช่ป่ะ
ร้อยยี่สิบ
ทั้งหมดมัน
ไม่เอาเก้าเส้นจริงๆก็เป็นหก
ทั้งหมดลบไม่เอาเก้าแต้ม ซึ่งตรงนี้มันได้นี้ก็ต้องได้เป็นอะไร ไม่เอาเก้าแต้มก็ต้องกลายเป็นสองร้อยถูกป่ะ ต้องเป็นแบบนี้ถูกไหม นี่ อันนี้มันคือไม่เอาเก้าแต้มเฉยๆ ถูกป่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องการคืออะไร เก้าแต้มอย่างน้อยหนึ่งตัว มันก็เลยกลายเป็นอะไร ดังนั้น จำนวน ที่เลือก เก้าแต้ม อย่างน้อย หนึ่งตัว
อืม
ก็เลยได้เท่ากับอะไร ทั้งหมดก็คือ สองร้อยยี่สิบ ลบด้วยเอาเก้าแต้ม ยี่ ไม่เอาเก้าแต้ม ยี่สิบ ก็เลยกลายเป็นอะไร สองร้อยแบบ
สองร้อย
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี อี ของเรานะคะ ก็เลยได้เป็น สองร้อยยี่ สองร้อย ส่วนด้วย สองร้อยยี่สิบ ค่ะ ตัดกัน ก็เหลือ สิบส่วนสิบเอ็ด
สิบส่วนสิบเอ็ด
นะคะ เป็นคำตอบก็คือ ช้อย
สี่
ช้อย สี่ ค่ะ โอเค อ่ะ ให้ดูภาพรวมนะคะ ประมาณนี้เล็กนิดนึงนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวจดกันเนอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้นะคะ ข้ออะไร สิบแปด เนอะ ของสามัญคณิตหนึ่งนะคะ ปีหกสี่ก็แค่นี้ค่ะ